สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเบญจมาศลิขิตวัฒนกิจผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลด่านมะขามเตี้ย ซึ่งโรงเรียนอนุบาลด่านมะขามเตี้ยของเรานั้นได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ซึ่งวันนี้ในการจัดการเรียนการสอนของเราวันนี้ได้นำเสนอในเรื่องของ coding ส่วนการจัดการเรียนการสอนเพื่อมีประสิทธิภาพประสิทธิผลยังไงต่อผู้เรียนก็คงจะต้องนำเรียนโดยท่านคุณครูของเรานะคะ เป็นลำดับต่อไปเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมกฤษฎากรผาสุขครูเรียนอนุบาลด่านมะขามเตี้ยครับขอนำเสนอในส่วนของกิจกรรมการเรียนรู้วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ผสมผสานบูรณาการสเต็มศึกษาในรายวิชาวิทยาการคำนวณครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่บูรณาการประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับมาเป็นสถานการณ์จำลองให้นักเรียนได้ศึกษาและค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับก็เนื่องจาก ในอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับมีประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเรื่องสงครามเก้าทัพนะครับพ่อขุนด่านเนี่ยที่เป็นนายด่านอยู่ ในช่วงรัตนโกรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับเป็นนายด่านที่ป้องกันทัพพม่าเข้าโจมตีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็ได้นำในส่วนนี้ครับมาเป็นธีม หรือสถานการณ์จำลองให้นักเรียนได้วิเคราะห์ปัญหานะครับตามขั้นตอนของสเต็มศึกษานะครับ แล้วก็ร่วมกันระบุปัญหานะครับจากโจทย์ที่ได้รับ ร่วมมาถึงแนวทางการออกแบบการแก้ปัญหานะครับเพื่อให้นักเรียนได้ออกแบบเขียนโปรแกรมนะครับไป แก้ไขปัญหาจากสถานการณ์จำลองนะครับโดยใช้หุ่นยนต์ระดับกลางนะครับมาเป็นสื่อการเรียนการสอน นะครับเป็นกิจกรรมที่บูรณาการวิชาวิทยาศาสตร์วิชา ศิลปะวิชาวิทยาคำนวณแล้วก็วิชาคณิตศาสตร์เข้าด้วยกันนะครับก็จะนำตัวชี้วัดนะครับในส่วนที่เป็นเนื้อหาของชั้นประถมศึกษาปีที่หกเข้ามาบูรณาการกันนะครับแล้วก็ให้นักเรียนได้ออกแบบเขียนโปรแกรมโดยใช้ตัวแปรตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์นะครับมาแก้ปัญหาตามโจทย์ให้นักเรียน ออกแบบเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์นะครับไปปล่อยลูกบาศก์ตามสถานการณ์จำลองที่ได้รับมอบหมายนะครับกลุ่มของนักเรียนที่เป็นกลุ่มค้าความสามารถนะครับนักเรียนกลุ่มใดที่ทำคะแนนได้มากที่สุดก็จะเป็นกลุ่มที่ชนะผลการแข่งขันในในในชั่วโมงนั้นนะครับก็ในการออกแบบและการเขียนโปรแกรมของระดับประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยครับนักเรียนจะต้องมีความรู้ความสามารถพื้นฐานเรื่องการออกแบบเขียนโปรแกรม โดยใช้ตัวดำเนินการและตัวแปรมาในเบื้องต้นนะครับก็จะ บูรณาการนะครับโดยใช้บอร์ดไมโครบิตนะครับที่โรงเรียนมีอยู่นะครับที่ได้รับการ สนับสนุนจากท่านผู้บริหารนะครับแล้วก็ นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ นะครับจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับได้สอบถามความพึงพอใจนะครับของท่านผู้ปกครองนะครับและก็นักเรียนนะครับของกลุ่มนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับผลการสอบถามความพึงพอใจนะครับนักเรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากผู้ปกครองมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มี ข้อเสนอแนะนะครับให้กับคุณครูนะครับมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับท่านผู้ปกครองอยากจะให้บูรณาการกับ ความรู้ท้องถิ่นนะครับหรือศาสตร์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับอื่นๆนะครับที่อยู่ในชุมชนอีกครับสำหรับการนำเสนอนะครับก็ขอขอบคุณครับ